สวัสดีค่ะ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องฟ้า tarot ค่ะ คลิปนี้จะเป็นการอ่านดวงรายวัน ดวงคนทั้ง เจ็ด วันประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ คำพยากรณ์ดวงรายวันเป็นการอ่านแบบโดยรวมโดยกว้าง เราไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง สำหรับใครที่เข้ามารับชมรับฟังก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยค่ะ เรียกว่าดูไว้เพื่อเป็นแนวทางในการใช้ชีวิตเพิ่มข้อคิดในแต่ละวันค่ะสำหรับใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวหมอฟ้าก็รับพยากรณ์ดูดวงส่วนตัวแอดไลน์กันเข้ามาได้ค่ะ มีค่าวิชาชีพเริ่มต้นกันที่ หนึ่งร้อย บาทค่ะ สำหรับคนที่เข้ามากันแล้วก็สามารถที่จะรับชมรับฟังไปพร้อมๆกันได้เลยค่ะ เริ่มตั้งแต่เช้าวันอาทิตย์ค่ะ เช้าวันอาทิตย์นะคะ เด็กถือถ้วยนะคะ ช่วงนี้เช้าวันอาทิตย์ดูเหมือนกำลังใจจดใจจ่อรอลุ้นรอคอยนะคะ เรื่องราวเหตุการณ์บางสิ่งบางอย่าง หรือบางคนเนี่ยนะคะ อาจจะหมกมุ่นอยู่กับบางสิ่งบางอย่างก็ได้นะคะ บางคนรอคอยข่าวดีนะคะ อ่า หรือว่าเด็กถือถ้วยเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับการสวดมนต์ การปฏิบัติธรรม การรักษาศีลก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ แฮงแมนนะคะ ปัญหาหลายสิ่งหลายอย่างดูเหมือนจะอยู่ในช่วงของการรอคอยการแก้ไขนะคะ ไพ่แฮงแมนเนี่ยเรียกว่าทุกข์นะคะ ไม่ได้เต็มที่นะคะ แต่สุขก็ไม่ได้เต็มร้อยนะคะ ปัญหาทุกอย่างเรื่องราวหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ ช่วงนี้อาจจะอยู่ในช่วงของคำว่ารอเคลียร์ รอจัดการ รอสะสางนะคะ หรือวันนี้อาจจะมีคนที่เขามีความทุกข์ใจ มีความอึดอัดใจไม่สบายใจเข้ามาขอคำปรึกษาขอคำชี้แนะ ขอคำแนะนำจากชาววันอาทิตย์ก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ เพราะชาววันอาทิตย์เด็กถือถ้วยเนี่ยมักจะเป็นที่ปรึกษาที่ดีให้กับคนรอบข้างก็ได้ด้วยนะคะ สิบดาบนะคะ สิบดาบกับแฮงแมนนะคะนะก็เรียกว่าช่วงนี้นะคะ เครียดอึดอัดทุกข์กังวลนะคะ ปัญหานู่นนี่นั่นสิ่งต่างๆรุมเร้าเข้ามาแต่ก็ยังไม่สามารถที่จะจัดการหรือว่าเคลียร์นะคะ อะไรหลายๆอย่างได้ในทันท่วงทีนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้จะทำอะไรให้ใจเย็นๆนะคะ วางแผนเอาไว้ก่อนนะคะ เตรียมพร้อมเตรียมตัวเอาไว้ก่อนนะคะ หรือการงานเนี่ยนะคะ บางคนอาจจะรู้สึกว่าเบื่อจัง เครียดจัง อึดอัดใจนะคะ บางคนอาจจะกำลังกลัวการปรับเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงการโยกย้ายก็ได้นะคะ ซึ่งในองค์กรในหน่วยงานอาจจะมีในเรื่องของการปรับเปลี่ยนแผนงานระบบงานหรือนะคะ เรียกว่าอาจจะมีในเรื่องของการเปลี่ยนหัวหน้างานทำให้ชาววันอาทิตย์อาจจะรู้สึกกังวลนะคะ ว่าจะเข้ากับ หัวหน้างานใหม่ได้ไหมนะคะ หรือตัวเองเนี่ยอาจจะเปลี่ยนที่ทำงานนะคะ ย้ายแผนกนะคะ เลยอาจจะรู้สึกกดดัน เอ๊ะ ฉันจะเข้ากับสถานที่ใหม่ จะไปในสถานที่ใหม่นะคะ ต้องทำตัวยังไงอาจจะกังวลอยู่บ้างนั่นเองนะคะ รวมถึงชาววันอาทิตย์นะคะ บางคนมีดวงของการได้เดินทางไปในสถานที่โบราณสถานใกล้วัดใกล้ป่าช้าด้วยนะคะ เดินทางไปเยี่ยมคนป่วยคนไม่สบาย เดินทางไปงานอวมงคลก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ การงานใครที่จะเปลี่ยนใจย้ายก็ใจเย็นๆนะคะเรียกว่างานที่ทำอยู่เนี่ยยังมีความมั่นคงนะคะแต่บางคนอาจจะกำลังหาความรู้นะคะหาสิ่งต่างๆเพิ่มเติมเพื่อที่จะพัฒนานะคะความสามารถของตัวเองอันนี้เป็นสิ่งที่ดีนะคะส่วนการเงินชาววันอาทิตย์ชาววันอาทิตย์การเงินค่อนข้างจะตึงนะคะแต่ถามว่าพอใช้ไหมพอใช้นะหนี้สินมีไหมหนี้สินมีนะคะแต่อยู่ในช่วงของการเคลียร์การจัดการนะคะซึ่งชาววันอาทิตย์คุณก็ค่อนข้างจะทุกข์กับหนี้สินเก่าๆมากกว่าเพราะว่าถ้าปัจจุบันเนี่ย ดูเหมือนชาววันอาทิตย์คุณสามารถที่จะควบคุมจัดการในเรื่องของการเงินได้มากขึ้นกว่าเดิมแล้วนะคะ หรือการเงินในวันนี้อาจจะหมดไปกับหยูกยารักษาโรคก็ได้ด้วยเช่นกันนะส่วนในเรื่องของความรักนะคะช่วงนี้รักมันเหงารักมันเศร้าจังนะบางคู่อาจจะอยู่ห่างไกลกันไม่ค่อยมีเวลาให้กันหรือบางคู่อยู่บ้านเดียวกันแต่อาจจะดูเครียดๆนะคะหรือชาววันอาทิตย์ตัวคุณเองอาจจะกำลังหมกมุ่นนะคะหรือว่าทำอะไรบางอย่างจนไม่มีเวลาให้กับคนรักก็ได้ด้วยนะคะส่วนคนโสดนะคะหมอฟ้ามองว่าคุณยังครองความโสดอยู่นะคะสุขภาพชาววันอาทิตย์จะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับหลังนะคะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับกระดูกนะคะเรียกว่าอาจจะปวดหลังปวดกระดูกสันหลังนะคะระวังพวกของแหลมของมีคมด้วยนะคะหรือใครที่ออกกำลังกายก็อย่าหักโหมมากจนเกินไปนะคะอาจจะเกิดการกล้ามเนื้อฉีกขาดกล้ามเนื้ออักเสบก็ได้ด้วยนะคะแต่พวกสิบดาบกับแฮงแมนเนี่ยถ้าเกี่ยวข้องกับพวกงานนวดนะคะนะหรือว่างานเป็นที่ปรึกษานะคะให้กับบุคคลอื่นอันนี้จะโดดเด่นนะคะ ส่วนในเรื่องของอ่าสุขภาพไปแล้วเนาะ อ่ะเรามาดูนะคะว่าไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับชาววันอาทิตย์บ้างค่ะ เธอควรออมเงินไว้บ้างอนาคตจะได้ไม่ลำบากนะคะเลขหน้าไพ่มีเลขหนึ่งมีเลขสามและเลขศูนย์นะคะหรือตัวเลขจากคนตายจะให้โชคนะคะวันนี้ชาววันอาทิตย์หมอฟ้าแนะนำว่าให้คุณนะคะไปบริจาคโลหิตนะสิบดาบเนี่ยบริจาคโลหิตจะเป็นการแก้เคล็ดเสริมดวงหรือนะคะสวดมนต์นะคะปฏิบัติธรรมรักษาศีลนะคะศีลห้าก็พอนะคะ ถ้าใครที่จะทำสังฆทานก็ให้ทำเกี่ยวข้องกับพวกหยูกยารักษาโรคนะคะแต่แนะนำว่าให้ซื้อแล้วมาห่อทำเองนะคะ ต่อไปมาดูชาววันจันทร์ค่ะชาววันจันทร์ไพ่คิงเหรียญนะคะนะคิงเหรียญเนี่ยคิดคำนวณในเรื่องของการเงินนะคะเจ็ดดาบชักหน้าไม่ค่อยจะถึงหลังนะคะหนี้สินรุมเร้าเข้ามานะคะหรือเจ็ดดาบเนี่ยระวังในเรื่องของการถูกฉกชิงวิ่งราวถูกลักถูกขโมยข้าวของอาจจะเกิดการตกหล่นสูญหายนะคะเจ็ดดาบคิงเหรียญใครที่จะติดต่อแบงก์ติดต่อธนาคารดูในเรื่องของเอกสารให้ดีด้วยนะคะ สี่ไม้เท้านะคะเพราะว่านะคะเรียกว่าอาจจะต้องมีคนค้ำประกันมีคนซื้อร่วมมีคนกู้ร่วมนะคะหรือใครที่กำลังอยากจะได้บ้านนะคะในช่วงนี้ถ้าในเรื่องของการงานนะคะการงานนี้เรียกว่าชาววันจันทร์หัวหกก้นขวิดกันเลยทีเดียวนะคะทำงานเรียกว่าหัวไม่ได้วางห่างไม่ได้เว้นนะคะทำงานหัวหมุนกันเลยนะคะหรืออาจจะเป็นในช่วงของคำว่าการ การวิ่งเต้นการเดินเรื่องอะไรพวกนี้ก็ได้นะแต่ใครที่มีธุรกิจกิจการเป็นของตัวเองสี่ไม้เท้านะคะเรียกว่าออเดอร์เยอะออเดอร์ปังนะคะวันนี้เรียกว่าออเดอร์เข้ามารัวๆกันเลยทีเดียวสี่ไม้เท้าเนี่ยบ่งบอกในเรื่องของความสำเร็จนะคะธุรกิจกิจการมีความเจริญรุ่งเรืองนะคะแล้วก็สี่ไม้เท้าบางคนอาจจะมีในเรื่องของคำว่าใช้สถานที่บ้านเป็นสถานที่ทำงานสถานที่ออฟฟิศนะคะนะค้าขายอาหารของชำของโชห่วยก็ได้ด้วยนะบางคนอาจจะมีงานประจำทำอยู่แล้วแต่อาจจะมีในเรื่องของงานรับจ็อบนะคะหารายได้เสริมนะคะนะบางคนอาจจะวิ่งวินนะคะนะหรือว่าเป็นไรเดอร์เวทอะไรพวกนี้ก็ได้ด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะการเงินเนี่ยนะคะยังไงชาววันจันทร์ก็วางแผนในเรื่องของการเงินให้ดีนะเพราะเจ็ดดาบเนี่ยนะคะเรียกว่าการเงินค่อนข้างจะบางทีคือมันเหมือนเงินหมุนได้มาหมุนไปหมดไปนะคะจ่ายไปใครที่จะลงทุนก็คิดหน้าคิดหลังให้ดีก่อนนะคะการลงทุนค่อนข้างจะสุ่มเสี่ยงนะคะแต่สี่ไม้เท้าชาววันจันทร์นะใครที่การเงินตึงมือมักจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือเข้ามาอุปถัมภ์ในเรื่องของการเงินค่ะส่วนความรักนะคะความรักช่วงนี้นะคะก็เรียกว่าอาจจะมีความระแวงระวังความไม่ไว้ใจกันหรือหึงหวงกันอยู่บ้างนะคะดูเหมือนชาววันจันทร์อาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กับคนรักหรือเปล่านะคะหาเวลาให้กับคนรักบ้างนะคะมันอาจจะทำให้ความรักของคุณแฮปปี้มีความสุขมากขึ้นเห็นไหมนะคะไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของผู้หญิงกับผู้ชายจับมือกันนะคะนะร่วมมือร่วมใจกันนะคะถือดอกไม้ด้วยอาจจะหาเวลาทานข้าวกับคนรักกับครอบครัวบ้างนะคะส่วนคนโสดนะคะหมอฟ้ามองว่าคุณยังโสดอยู่นะคนที่เข้ามาจีบเข้ามาพูดเข้ามาคุยคุณกับคุณนะคะอาจจะไม่ค่อยชัดเจนกับคุณนะคะเรียกว่ามามาแล้วก็หายหายมามาไปไปนั่นเองนะคะสุขภาพชาววันจันทร์นะคะดูในเรื่องของข้อเข่าข้อเท้าด้วยนะอาจจะเกิดการลื่นหกล้มข้อเท้าพลิกข้อเท้าแผงก็ได้ด้วยค่ะมาดูไพ่จิตวิญญาณอยากจะแนะนำอะไรกับชาววันจันทร์บ้างค่ะ นี่ไม่ใช่เวลาที่เธอจะมายอมแพ้นะเดินหน้าต่อไปเธอมาถูกทางแล้วนะคะแต่ก็ต้องรอบคอบด้วยนะเลขหน้าไพ่มีเลขห้ามีเลขเจ็ดและเลขสี่นะคะหรือตัวเลขจากคนในครอบครัวนะคะจะให้โชคค่ะ ต่อไปมาดูชาววันอังคารค่ะชาววันอังคารไพ่เดทนะคะไพ่ใบนี้นะเรียกว่าจะมีในเรื่องของการปรับเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงนะคะจบจากสิ่งหนึ่งเพื่อที่จะเริ่มต้นนะคะกับเรื่องราวกับสิ่งดีๆอีกสิ่งหนึ่งนะคะและพวกไพ่เดทเนี่ยนะคะเรียกว่าชาววันอังคารวันนี้คุณค่อนข้างจะเก็บตัวนะไม่อยากจะยุ่งไม่อยากจะสุงสิงกับใครนะคะไม่อยากจะสนใจใครนะคะในช่วงนี้นะเรียกว่าการเงินนี่หมุนเงินก้อนใหญ่ด้วยนะช่วงนี้ชาววันอังคารหมุนเงินก้อนใหญ่หาเงินก้อนใหญ่นะคะบางคนอยากจะได้เงินสักก้อนหนึ่งมาเคลียร์หนี้เคลียร์สินมาจัดการมาลงทุนนะคะหนึ่งเหรียญเนี่ยจะมีโชคเข้ามาด้วยนะคะบ่งบอกในเรื่องของโชคนะคะเรียกว่าตัวเลขจากคนตายจะให้โชคนะคะหรือบางคนไพ่เดทนะคะทำงานที่เกี่ยวข้องกับงานประกันได้นะ งานประกันนะคะขายประกันนะคะหรือต่อประกันต่อภาษีต่อพรบก็ได้ด้วยนะคะหรือบางคนเนี่ยนะคะไพ่เดทเป็นหมอเป็นแพทย์ได้นะคะทหารตำรวจก็ได้ด้วยนะคะสี่ดาบนะคะสี่ดาบกับไพ่เดทจะเกี่ยวข้องกับการเจ็บการป่วยการเป็นการตายของใครบางคนด้วยนะคะเรียกว่าอาจจะเป็นคนที่เรารู้จักนะคะนะก็ได้ด้วยเช่นกันหรือไพ่สี่ดาบนะคะกับไพ่เดทช่วงนี้จะทำอะไรมันดูมันดูเหมือนกับว่ามันยังขยับเขยื้อนตัวไม่ได้เต็มที่นะคะบางอย่างอาจจะต้องนิ่งอาจจะต้องรอนะคะนะหรือว่ารอการตัดสินใจนะคะบางสิ่งบางอย่างซึ่งชาววันอังคารเนี่ยคุณอาจจะมีเรื่องของการตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างยอมที่จะจบกับบางเรื่องราวเพื่อที่จะเริ่มต้นใหม่นะคะกับสิ่งดีๆเห็นไหมจบและเริ่มต้นใหม่กับสิ่งดีๆแต่อาจจะต้องรอนิดหนึ่งนะคะการงานนะคะก็ใจเย็นๆใครที่จะเปลี่ยนใครที่จะย้ายนะคะหรือว่าใครที่จะออกนะดูงานใหม่ให้ชัวร์ให้แน่นอนก่อนนะคะค่อยเปลี่ยนค่อยไปนะคะจะได้ไม่ตกงานไม่ว่างงานนะคะส่วนใครที่มีงานประจำทำอยู่แล้วนะคะช่วงนี้นะคะก็เรียกว่าอย่าเก็บตัวเงียบจนเกินไปนะคะบางอย่างบางเรื่องเราอาจจะต้องขอคำปรึกษาขอคำชี้แนะขอคำแนะนำนะคะจากคนที่เขามีความรู้เฉพาะทางเฉพาะด้านนะคะหรืออาจจะต้องขอคำปรึกษาจากหัวหน้าก็ได้ด้วยนะคะเพราะว่าตำแหน่งชาววันอังคารวันนี้ไม่อยากสุงสิงกับใครนะคะยิ่งหัวหน้างานนี้เรียกว่าไม่อยากจะเข้าใกล้เลยนะคะอะไรที่เราไม่รู้ไม่เราเราสงสัยนะคะก็เรียกว่าถามไถ่นะคะขอความรู้นะคะขอคำแนะนำนะคะจากคนที่เขามีความรู้ก็แล้วกันนะคะ ส่วนการเงินนะคะเหมือนที่บอกนะคะถ้าถามโชคลาภมีไหมโชคลาภมีนะคะตัวเล็กจากคนตายค่ะหรือถ้าในเรื่องของความรักนะคะช่วงนี้นะคะรักมันดูเหงาเหงารักมันดูเศร้าๆนะคะบางบางคู่เนี่ยอาจจะมีเหตุให้ต้องห่างกันด้วยหน้าที่ด้วยงานด้วยความรับผิดชอบนั่นเองนะคะหรือบางคู่มีปัญหากันนะคะหมอฟ้าแนะนำว่าปรับความเข้าใจกันพูดคุยกันนะคะคุณอาจจะมีจุดจบที่ดีนะคะหรือจุดเริ่มต้นที่ดีกันก็ได้ด้วยนะคะเรียกว่ามันอาจจะแบบถึงจะจากกันก็จากกันด้วยมิตรภาพดีๆนะคะแต่ถ้าจะไปด้วยกันต่อนะคะก็เรียกว่าอาจจะมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงกันเกิดขึ้นนะคะไม่ว่าจะเปลี่ยนที่เราเปลี่ยนที่เขานั่นเองนะคะถ้าเป็นคนโสดหมอฟ้ามองว่าคุณยังครองความโสดอยู่ค่ะสุขภาพชาววันอังคารนะคะวันนี้ดูจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับพวกกระดูกนะคะเออเรียกว่าบางคนมีปัญหาเกี่ยวข้องกับพวกกระดูกกระดูกพรุนกระดูกเสื่อมนะคะเป็นรูมาตอยด์นะคะหรือบางคนเนี่ยจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับโรคผิวหนังด้วยนะหรือสีดาบอาจจะมีเหตุให้ต้องหยุดพักนอนพักรักษาตัวก็ได้ด้วยนะคะสีดาบเนี่ยอ่านได้ถึงการไปนวดนะคะไปนวดเพื่อที่จะผ่อนคลายได้นะคะหรือบางคนทำงานที่เกี่ยวข้องกับงานนวดอันนี้ก็ไม่ได้ส่งผลนะคะมาดูไพ่จิตวิญญาณอยากจะแนะนำอะไรกับชาววันอังคารบ้างค่ะ หมดเวลาที่เธอจะไปตามห่วงใยคนอื่นแล้วเวลานี้เธอควรหันมาใส่ใจตัวเองบ้างนะคะ เลขหน้าไพ่มีเลขสามมีเลขหนึ่งและเลขสี่ค่ะเช้าวันอังคารวันนี้หมอฟ้าแนะนำว่าเช้ามานะคะใส่บาตรทำบุญกรวดน้ำให้กับ ศัตรูหมู่มารนะคะนะเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายนะคะปัญหาเรื่องราวสิ่งต่างๆที่เครียดที่ทุกข์ที่อึดอัดนะคะจะได้คลี่คลายไปในทิศทางที่ดีนั่นเองค่ะ ต่อไปมาดูชาววันพุธค่ะชาววันพุธ Temperance นะคะนะไพ่ใบนี้นะหมายถึงนะคะการจัดการการควบคุมนะคะนะเรียกว่าอาจจะเป็นเรื่องของการเรียนรู้สิ่งต่างๆเข้ามาหรือมีการปรับปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงนะคะก็ได้ด้วยนะคะอาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ตัวเราเองนะคะเปลี่ยนความคิดเปลี่ยนเปลี่ยนพฤติกรรมนะคะนะหรืออาจจะเป็นเรื่องของการเรียนรู้สิ่งต่างๆเพิ่มเติมเข้ามา Temperance เป็นไพ่ที่ดีนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเดินทางหรือเปลี่ยนแปลงนะคะราชินีดาบบ่งบอกในเรื่องของคำว่าความมุ่งมั่นนะคะการตัดสินใจที่ค่อนข้างจะเด็ดขาดแล้วก็เด็ดเดี่ยวนะคะการงานวันนี้นะคะมีปัญหามีอุปสรรคเข้ามานะคะแต่ชาววันพุธนะคะเรียกว่าคุณเตรียมพร้อมนะคะกับเหตุการณ์กับสถานการณ์สิ่งต่างๆเพราะฉะนั้นเรียกว่าไม่เกินความสามารถของคุณคุณควบคุมได้คุณจัดการได้นะคะงานเยอะงานยุ่งนะพวกแปดไม้เท้าเนี่ยนะคะเรียกว่าอาจจะมีความรับผิดชอบหลากหลายหน้าที่หรือทำงานหลายอย่างนะคะบางคนนี่ทำงานกันแบบสากกะเบือยันเรือรบเลยนะคะแปดไม้เท้าบางคนอาจจะดูงานหลากหลายตำแหน่งนะคะหรืออาจจะกำลังมองหาช่องทางนะคะในการขยับขยายธุรกิจกิจการก็ได้ด้วยนะคะแปดไม้เท้าเนี่ยเป็นไพ่ที่ดีนะ เรียกว่าวันนี้ชาววันพุธนะคะ บางคนเนี่ยนะคะมีดวงของการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะเรียกว่าถ้ามีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในวันนี้จะส่งผลดีให้กับชาววันพุธทั้งนั้นนะคะหรือตัวคุณเองอาจจะต้องมีในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนะคะในเรื่องของการเรียนรู้ฝึกฝนพัฒนานะคะสิ่งต่างๆให้กับตัวเองนั่นเองนะคะเรียกว่าต้องพร้อมที่จะเรียนรู้นะคะอย่าปิดกั้นโอกาสนะคะที่กำลังเข้ามาส่วนการเงินนะคะชาววันพุธหาเก่งนะคะการเงินหมุนเงินเก่งด้วยเช่นกันนะ Temperance เนี่ยได้มาหมุนไปหมดไปอาจจะหมดไปกับการลงทุนนะคะหรือแปดไม้เท้าเนี่ยช่องทางลู่ทางในการหาเงินเข้ามาหลากหลายช่องทางกันเลยทีเดียวนะคะส่วนในเรื่องของความรักนะคะความรักเนี่ยนะคะช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กันด้วยคนรักของคุณค่ะอาจจะแบบ มีในเรื่องของงานหรือหน้าที่นั่นเองนะคะหรือตัวคุณเองนะคะช่วงนี้อาจจะอยู่ไม่ค่อยติดบ้านนะคะเออมันก็เลยอาจจะทำให้ไม่ค่อยมีเวลาให้กันนะคะแต่โดยภาพรวมเป็นความรักที่ดีนะคะส่วนคนโสดเนี่ยหมอฟ้ามองว่าคุณยังครองความโสดอยู่นะคะสุขภาพนะคะโดยภาพรวมเรียกว่าสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีค่ะมาดูไพ่จิตวิญญาณอยากจะแนะนำอะไรกับชาววันพุธบ้างค่ะ เธอปรารถนาอะไรล่ะเขียนมันออกมาสินะคะเลขหน้าไพ่มีเลขสี่มีเลขหนึ่งและเลขแปดค่ะ ต่อไปมาดูชาววันพฤหัสค่ะชาววันพฤหัสราชินีไม้เท้านะคะการงานการติดต่อการเจรจานะคะเรียกว่าค่อนข้างจะโดดเด่นเลยทีเดียวราชินีไม้เท้าเนี่ยเก่งฉลาดนะคะสติปัญญาดีมีความรู้มีความสามารถนะคะหกถ้วยนะคะเรียกว่าชาววันพฤหัสดวงคุณเนี่ยนะคะชอบดูแลนะคะอชอบดูแลคนที่อายุน้อยกว่านะคะหรือว่าหกถ้วยเนี่ยนะคะตัวคุณเองอาจจะได้รับการดูแลจากใครบางคนก็ได้ด้วยนะคะหกถ้วยเป็นความสัมพันธ์ที่ดีนะคะไม่ว่าจะเป็นผู้ให้หรือเป็นผู้รับนะคะต่างก็มีความสุขด้วยกันทั้งคู่เรียกว่าการงานนะคะอาจจะยังไปในเรื่องของคำว่า ติดต่องานในสถานที่เก่าๆติดต่องานกับลูกค้าคนเก่าๆนะคะนะหรือ หกถ้วยเนี่ยจะได้รับการช่วยเหลือนะคะจากบริวารจากลูกน้องนะคะเรียกว่าได้ทีมงานที่ดีนะคะคอยสนับสนุนคอยผลักดันหัวหน้างานผู้บังคับบัญชาเมตตาเอ็นดูนะคะรวมถึงตัวคุณเองมีโอกาสที่จะได้แสดงนะคะฝีมือความรู้ความสามารถที่ค่อนข้างจะโดดเด่นด้วยนะคะห้าดาบนะคะแต่บางคนนี่อาจจะกำลังเครียดนะเครียดกับงานที่ตัวเองได้รับมอบหมายมาเครียดกับสิ่งที่ตัวเองทำเครียดกับสิ่งที่ตัวเองต้องรับผิดชอบนั่นเองนะคะห้าดาบอาจจะมีบ้างความอึดอัดนะคะหรือบางอย่างเนี่ยชาววันพฤหัสนะคะ ชาววันพฤหัสบางครั้งเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีความอีโก้เหมือนกันนะคะพวกห้าดาบเห็นไหมมันมีความอีโก้เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะบางสิ่งบางอย่างเราต้องรู้จักที่จะขอความช่วยเหลือจากคนรอบข้างด้วยรู้จักที่จะอ่อนน้อมถ่อมตนด้วยนะคะเรียกว่างานเนี่ยนะคะบางครั้งมันต้องใช้ในเรื่องของคำว่าสติปัญญาไหวพริบปฏิภาณนะคะเรียกว่าจะใช้ในเรื่องของกำลังหรือพละอารมณ์ไม่ได้นะคะเพราะบางอย่างมันก็ไม่ได้ส่งผลดีให้กับตัวเรานะหรือพวกไพ่ห้าดาบเนี่ยถ้ามีงานฮวบงานประมูลนะคะบางครั้งเราอาจจะสู้เขาไม่ได้ด้วยนะคะเราอาจจะต้องพึ่งนะคะทีมงานนะคะคนคอย support ด้วยนะคะก็เรียกว่าการงานในวันนี้มันถามว่ามั่นคงไหมการงานมั่นคงนะแต่มันอาจจะมีปัญหามีอุปสรรคมีความไม่เข้าใจกันเกิดขึ้นนะคะในในในทีมงานนะคะหรือว่าในที่ทำงานนะคะเรียกว่าบางอย่างมันก็อาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคาดหวังนะคะเอาไว้เพราะฉะนั้นเรียกว่าให้มีในเรื่องของการพูดคุยกันนะคะทุกๆอย่างนะคะมันแก้ไขได้นะคะแล้วก็ทุกๆอย่างก็จะเป็นไปในทิศทางที่ดีนั่นเองนะคะเรียกว่าบางอย่างเราก็ต้องลดทิฐิลงเนาะส่วนในเรื่องของการค้าขายนะคะหกถ้วยเนี่ยนะคะวันนี้มีลูกค้าวนๆเวียนๆเข้ามาอยู่ตลอดนะคะแต่ช่วงนี้ค้าขายหรือว่าทำอะไรมันมีคู่ค้าคู่แข่งนะคะมันมีการแข่งขันที่ค่อนข้างที่จะสูงนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นนะคะในเรื่องของการดูแล take care ลูกค้านะคะเป็นสิ่งสำคัญค่ะส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ การเงินในวันนี้นะคะก็เรียกว่าการเงินเนี่ยหมอฟ้ามองว่าวันนี้คุณยังจัดการบริหารได้นะหรือใครที่รอเงินอยู่คุณก็อาจจะได้รับข่าวดีในเรื่องของการเงินใครที่การเงินตึงมืออยู่จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือจะมีคนเข้ามาอุปถัมภ์ในเรื่องของการเงินด้วยนะคะ เรียกว่ากังวลในเรื่องของหนี้มากกว่านะหนี้สินเก่าๆนะคะใครที่ชอบเสี่ยงโชคตัวเลขเก่าๆจะให้โชคด้วยค่ะส่วนความรักนะคะใครที่ทะเลาะกันไม่เข้าใจกันมีปัญหากันมีโอกาสที่จะได้กลับมาปรับความเข้าใจกันคืนดีกันนะคะให้อภัยกันหรือถ้าเป็นคนโสดนะหมอฟ้ามองว่าวันนี้นะคะคุณยังวนๆเวียนๆอยู่กับเรื่องราวเก่าๆคนเก่าๆยังคิดถึงแฟนเก่านะคะหรืออาจจะได้พบรักครั้งเก่าใครบางคนที่ห่างหายไปนานนะคะมีโอกาสที่จะได้กลับมาเจอมาเจอกันก็ได้ด้วยนะคะ มาดูในเรื่องของสุขภาพนะคะชาววันพฤหัสจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับบ่าไหล่ตึงๆช่วงต้นคอนะคะมาดูไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับชาววันพฤหัสบ้างค่ะถ้าไม่ไหวก็ร้องไห้ออกมาบ้างเถอะนะคะอย่าเก็บมันไว้เลยค่ะเลขหน้าไพ่มีเลขหนึ่งมีเลขหกและเลขห้านะคะ ต่อไปมาดูชาววันศุกร์ค่ะชาววันศุกร์ไพ่หกดาบนะคะหกดาบเนี่ยนะคะเรียกว่ามีในเรื่องของการเดินทางเกิดขึ้นนะคะเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลเดินทางไปตามหมู่เกาะนะคะหรือไพ่หกดาบนะคะบางคนค่อนข้างจะแบบ มีสภาวะความเป็นผู้นำต้องดูแลครอบครัวต้องดูแลลูกน้องนะคะแต่ความสำเร็จอยู่ไม่ไกลแล้วนะคะไพ่ใบนี้นะคะบ่งบอกว่าอะไรอะไรนะคะมันจะค่อยๆคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีนะคะจากที่ผ่านมาอาจจะมีปัญหามีอุปสรรคสิ่งต่างๆเข้ามานะคะไพ่ใบนี้นะคะวันนี้ชาววันศุกร์คุณอาจจะได้เจอเจอนะคะกับใครบางคนนะคะอาจจะมีในเรื่องของคำว่าการได้รับแรงใจแรงบันดาลใจได้รับกำลังใจนะคะก็ได้ด้วยหรือตัวคุณเองอาจจะเป็นผู้ให้ก็ได้นะตัวคุณเองมีโอกาสที่จะเข้าไปช่วยเหลือนะคะคนที่เขายากไร้คนที่เขาด้อยโอกาสหรือเข้าไปให้คำปรึกษาคำชี้แนะคำแนะนำสิ่งต่างๆนั่นเองไพ่ Judgment เนี่ยเรียกว่าทำสิ่งไหนย่อมได้สิ่งนั้นนะคะทำดีก็ได้ดีทำชั่วก็ได้ชั่วนะคะทุกอย่างนะคะขึ้นอยู่กับพฤติกรรมและการกระทำของตัวเองแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณยึดมั่นในสิ่งดีๆนะคะเรื่องราวดีๆปาฏิหาริย์ก็จะเกิดขึ้นกับคุณนั่นเองนะคะและ Judgment ใครที่มีในเรื่องของคดีความนะคะมีโอกาสที่จะหลุดพ้นรอดพ้นถ้าคุณไม่ได้ทำผิดนะคะ ราชินีถ้วยนะคะไพ่ใบนี้นะบางคนอาจจะเป็นแม่บ้านแม่ศรีเรือนนะคะดูแลบ้านดูแลครอบครัวก็ได้ด้วยนะคะหรือวันนี้นะคะราชินีถ้วยเนี่ยนะคะตัวชาววันศุกร์เองอาจจะกำลังรอรุ้นนะคะรอคอยเรื่องราวบางสิ่งบางอย่างบางคนรอคอยการเดินทางบางคนรอคอยงานนะคะก็เรียกว่าวันนี้จะมีเรื่องที่น่ายินดีเข้ามานะคะบางคนมีดวงของการได้เดินทางไปทำบุญนะคะเดินทางไปในสถานที่โบราณสถานนะคะหรือว่าบางคนอาจจะลงพื้นที่ไปเป็นจิตอาสานะคะนะช่วยเหลือสังคมก็ได้ด้วยนะคะส่วนการเงินชาววันศุกร์นะคะวันนี้มีโชคลาภลอยแบบฟลุกๆเข้ามาด้วยค่ะตัวเลขจากทะเบียนรถจะให้โชคนะคะการเงินเนี่ยช่วงนี้นะคะเรียกว่าชาววันศุกร์หมดไปกับอาหารของกินครอบครัวนะคะหมดไปกับการเดินทางนั่นเองนะคะเรียกว่าการเงินจะค่อยๆดีขึ้นนะคะแต่ก็ต้องมีระบบระเบียบนะคะมีวินัยนะคะในเรื่องของการเงินด้วยค่ะส่วนในเรื่องของความรักนะคะโดยภาพรวมหมอฟ้ามองว่าเป็นความรักที่ดีนะคะเป็นกำลังใจให้กันนะคะหรือคุณอาจจะได้กำลังใจจากครอบครัวจากคนที่คุณรักนะคะทำให้วันนี้มีแรงฮึดสู้ต่อไปนั่นเองค่ะส่วนคนโสดนะคะหมอฟ้ามองว่าคุณมีโอกาสที่จะได้พบคนถูกใจหรืออาจจะมีใครบางคนเข้ามาทำให้คุณรู้สึกใจว่าปิ๋วใจเต้นตุมตามก็ได้นะคะสุขภาพชาววันศุกร์นะคะเรียกว่าวันนี้อาจจะมีในเรื่องของ บางคนเป็นภูมิแพ้นะคะเป็นไข้เป็นหวัดนะคะร้อนร้อนหนาวหนาวเหมือนจะป่วยเหมือนจะไม่สบายด้วยนะคะใครที่เดินทางขึ้นรถลงเรือก็อาจจะมีเรื่องของเมารถเมาเรือวิงเวียนศีรษะอยู่บ้างนะคะมาดูไพ่จิตวิญญาณอยากจะแนะนำอะไรกับชาววันศุกร์ค่ะ ความปรารถนาของเธอกำลังผลิดอกออกผลทำต่อไปนะเธอทำดีแล้วชัยชนะกำลังรอเธออยู่ค่ะเลขหน้าไพ่มีเลขหกมีเลขศูนย์มีเลขหนึ่งค่ะ ต่อไปมาดูชาววันเสาร์ค่ะ ชาววันเสาร์สิบถ้วยนะคะสิบถ้วยนี้อาหารของกินครอบครัวความสุขนะคะ เรียกว่ารายล้อมไปด้วยความรักความสุขกำลังใจที่ดีจากคนรักจากคนในครอบครัวนะคะ หรือสิบถ้วยเนี่ยบางคนมีโอกาสที่จะหยุดได้อยู่กับครอบครัวกับคนรัก หรือพากันไปทานข้าวนอกบ้านไปพักผ่อนไปเปลี่ยนบรรยากาศก็ได้ด้วยนะคะ คิงไม้เท้านะคะ แต่บางคนก็ไม่ได้พักผ่อนเต็มที่นะ เพราะคิงไม้เท้ายังต้องคิดในเรื่องของงานวางแผนวางแผนในเรื่องของงานอยู่นะคะ บางคนอาจจะมีในเรื่องของคำว่างานประชุม งานอบรมงานสัมมนานอกสถานที่ก็ได้ด้วยนะคะ เพราะคิงไม้เท้าเนี่ยนะคะ เรียกว่าค่อนข้างจะให้ความสำคัญกับในเรื่องของงานนะคะ แต่ก็ไม่ลืมที่จะให้ความสำคัญกับครอบครัวนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นบางครั้งนะคะ ไปอยู่กับครอบครัวแต่ในหัวยังต้องคิดในเรื่องของงานอยู่เลยนะคะ The Fool นะคะ The Fool เนี่ยจะทำอะไรก็ต้องรอบคอบระมัดระวังด้วยนะคะ The Fool มีดวงของการได้เดินทางนะคะนะไปในสถานที่ป่าเขานะคะ ใกล้น้ำใกล้ทะเลด้วยนะคะ บางคนอาจจะไปพักผ่อนไปชิลๆนะคะนะไปค้างแรมรีสอร์ทอะไรแบบนั้นนะคะ ช่วงนี้เดินทางไปไหนก็ดูในเรื่องของดินฟ้าอากาศลมฝนกันด้วยนะคะ การงานนะคะ วันนี้ดูเหมือนจะมีในเรื่องของคำว่าไอเดียความคิดใหม่ๆ งานใหม่ๆ โปรเจกต์ใหม่ๆเข้ามานะคะ หรือบางคนเนี่ยนะคะ ก็เรียกว่าใครที่ตกงานว่างงานคุณมีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีในเรื่องของงานนะคะ ส่วนคนที่มีงานประจำทำอยู่แล้วการงานค่อนข้างจะมั่นคงเลยทีเดียวนะคะ แต่ในช่วงนี้คุณทำอะไรดูเหมือนคุณจะมีความคิดที่มันมากขึ้นกว่าเดิมวางแผนนะคะสิ่งต่างๆนะคะ มากขึ้นกว่าเดิมด้วยนะคะ ใครที่มีลูกน้องบริวารอาจจะเหนื่อยกับลูกน้องนิดนึงนะคะ ในวันนี้ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ การเงินชาววันเสาร์นะ หาเงินเก่ง แต่ก็ใช้เก่งนะคะ ไพ่ The Fool เนี่ยนะคะ หมดหมดหาได้นะ แล้วการเงินส่วนใหญ่นะคะ The Fool ใช้เงินไม่ค่อยคิดนะคะ ฉันอยากได้ ฉันอยากมี ฉันก็ซื้อเลยนะคะ ยิ่งไปเจออะไรที่มันลดลดแถมแถมนะ ชาววันเสาร์ไม่พลาดนะคะ การเงินในวันนี้ชาววันเสาร์จะหมดไปกับอาหารครอบครัวของกิน แล้วก็หมดไปกับการเดินทางก็ได้ด้วยนะคะ โชคลาภถามว่ามีไหมนะคะ พอได้ค่าขนมก็แล้วกันนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ ช่วงนี้แฮปปี้มีความสุขนะคะ มีแผนมีแผนพาครอบครัวไปเปลี่ยนบรรยากาศไปท่องเที่ยวไปพักผ่อนด้วยกันนั่นเองนะคะ หรือถ้าเป็นคนโสดนะคะ หมอฟ้ามองว่าคุณยังโสดอยู่นะ แต่คุณก็ไม่ได้ปิดกั้นโอกาสให้กับตัวเองนะคะ อาจจะโสดแบบมีคนคุยคุยเข้ามา แต่ก็ยังไม่ได้ชัดเจน สุขภาพนะคะ เช้าวันเสาร์วันนี้ระวังในเรื่องของการเดินนะคะ การทรงตัว การลื่น การหกล้ม ข้อเท้าพลิก ข้อเท้าแผลงด้วยค่ะ มาดูไพ่จิตวิญญาณอยากจะแนะนำอะไรกับชาววันเสาร์บ้างค่ะ ออกไปช้อปปิ้งสิ เธอจะได้ของถูกใจกลับมานะคะ แต่ก็ต้องวางแผนในการช้อปปิ้งด้วยนะ เพราะว่า The Fool เนี่ยช็อปแหลกนะคะ เลขหน้าไพ่มีเลขศูนย์ มีเลขห้า และเลขศูนย์ค่ะ ก็จบลงแล้วสำหรับการอ่านดวงของคนทั้งเจ็ดวัน ฝากติดตามคลิปต่อๆไปกันด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ